รายการธรรมรสธรรมรัฐเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเถิดเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัฐนำท่านผู้ชมมาที่วัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อรับชมการเทศนาธรรมจากท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามในตอนวาจาสะท้อนจิตใจเดี๋ยวก็ดีเองขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะหะทยสะสถิสีวาจาติอีณโอกาสบัดนี้ อาตมภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา อธิบาย บาลีภาษิต ที่ได้อัญเชิญมาว่าหะทยสะสถิสีวาจา วาจาสะท้อนจิตใจของผู้พูด คราวนี้ท่านผู้ชมทั้งหลายก็จะกำหนดเรื่องง่ายขึ้น เมื่อตอนที่แล้วอาตมาได้พูดถึงสองเรื่องว่าไม่เป็นไรกับนึกว่ากรรมเก่า เป็นคู่กันสองเรื่อง เป็นการสะท้อนจิตใจ วาจาที่สะท้อนจิตใจแสดงถึงคุณธรรมของผู้พูด ประการต่อมาอีกคำหนึ่งที่ได้ยินเสมอๆว่าเดี๋ยวก็ดีเอง เดี๋ยวก็ดีเอง พูดกับตัวก็ได้ ยามทุกข์อะไรขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ดีเอง ไอ้เดี๋ยวก็ดีเองนี่ มันไม่ใช่ปลอบใจเฉยๆนะมันทำให้เรามีกำลังใจ และก็ไม่เร่งความทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่ตัวเรา ถ้าเราพูดกับคนอื่นล่ะ เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ดีเองแหละ ไม่เอานะ รอให้ พรุ่งนี้เช้าก่อน ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วทุกอย่างดีเอง เพราะปัญญามันสว่างไสว มีชีวิตให้พระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวก็ดีเอง เอาจริงๆท่าน ผู้ชมทั้งหลายลองคิดถึงวันที่ทุกข์ผ่านมาสิ พอพระอาทิตย์ตกเนี่ยคนมันไม่มาหาเราแล้ว มันก็ฟุ้งอยู่นั่นแหละฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านอยู่นั่น กลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นเปลว เขาบอกกลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นเปลวมันกรุ่น แล้ว มันมืดไปหมด เพราะพลังในร่างกายของเราก็หมดพลังความคิดก็หมดอย่าลืมว่า สิ่งมีชีวิตในโลกใบนี้ อาศัยแสงพระอาทิตย์เป็นตัวขับเคลื่อน ทุกอย่างในโลกใบนี้เขาเรียกระบบสุริยะจักรวาล ตัวเราก็เป็นหนึ่งในการที่แผ่นแสงพระอาทิตย์จะขับเคลื่อน ยามทุกอะไรก็แล้วแต่ จะทุกข์จริงทุกข์ใจ ถ้าสิ้นแสงพระอาทิตย์แล้วนะต้องหยุดมันไว้ก่อนสวดมนต์ไหว้พระ หาความบันเทิงเริงใจมันแปลกท่าน เวลาสุขเราแสวงหาบันเทิงเริงใจ เวลาทุกข์ไปหาดูหาฟังอะไรหรือไปคิดอะไรที่มันทุกข์ลงไปอีก ผิด หรือไปหาความบันเทิงเริงใจที่มันผิดจากการแก้ทุกข์เขาเรียกถมทุกข์ เช่นแหล่งอบายมุข เขาเรียกแก้ทุกข์ในทางที่ผิด แล้วก็ไปเร่ง มันทุกข์มากๆตัวเองก็เร่งตัวเองเร่งตัวเอง ทุกข์ใจก็ฟังเพลงอะไร เพลงที่มันทุกข์ๆเขาไว้ แทนที่จะฟังเพลงมันเริงร่า กลับไปฟังเพลงไอ้ที่มันให้เกิดความทุกข์ใจขึ้นมาอีกแล้วบางทีความทุกข์อันนั้นมันเป็นความทุกข์ที่ โอ้โหท่าน มันหลายปีผ่านมาแล้ว แล้วยังเก็บมาทุกข์อีก ฟังทีไรน้ำตามาไหลทุกทีแล้วไปฟังทำไมล่ะ ที่พูดนี่ก็ไม่ใช่พูดเฉพาะท่านผู้ชมทั้งหลายอาตมาก็เคยเป็นนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นมานานแล้ว ไม่เป็นมานานแล้วเพราะอะไรเพราะเรา ปรับทัศนคติ ถ้าเราปรับทัศนคติตัวเองไม่ได้ใครล่ะ ฟังเพลง สมัยก่อนท่าน ออกจากวัดที่เรียนหนังสือวัดเกาะรัศธาธรรมนั้นไปอยู่นานท่านไปอยู่3 ปี แล้วก็ไม่อยากมากรุงเทพ แล้วสมัยนั้นพอฟังเพลง สายสัญญาสาวสวนแตงสิ้นแรงแน่หรือฟังเสียงชื่อเรื่องลือไปไกล ความจริงเราก็ไม่ได้อกหักไปสาวสวนแตงแต่ตอนนั้นเพลงมันดังกลับไปนึกถึงบรรยากาศที่เราอยู่กับเพื่อนกับฝูงอะไร ร้องไห้ แล้วร้องทุกทีถ้าร้องเป็น เพลงนี้ดังทีไรร้องทุกที หยาดน้ำฝนหยดน้ำตาอย่างเงี้ย4 ปีที่รอคอย ว่า สารพัดเพลงท่าน อาตมาก็มานั่งนึกเราจะฟังไปทำไมเนี่ย ฟังให้มันทุกข์ฟังทำไม ทำไมไม่ หาเพลงที่มันมีความสุขฟังบ้างล่ะ ว่าแสดงว่าใจเราเนี่ยมันแสทุกข์ แล้วก็บางทีก็มีความทุกข์ก็มีผู้ใหญ่มาบอกเอ้ย เดี๋ยวก็ดีเองแหละ เดี๋ยวก็ดีเองนะทนทนหน่อยเดี๋ยวก็ดีเองรอให้พระอาทิตย์ขึ้นซะก่อนแล้วทุกอย่างมันจะดีเอง ก็จริงท่านพอพระอาทิตย์ขึ้นทุกอย่างมันสว่างไสว แล้วดีเองนี่ปล่อยมันดีเองไม่ได้นะ ต้องพยายามหาสิ่งที่มันทำให้ดีขึ้นให้ได้ เหมือนที่เคยพูดเสมอว่า เวลาท่านทั้งหลายฟังเพลง เพลงพระนิพนธ์ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ที่ขึ้นต้นว่านกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย แล้วตอนจบเพลงว่าไงท่านสักวันบุญมาชะตาคงดี นั่นเป็นอะไรพระบรมราโชวาทที่ผ่านบทเพลง เดี๋ยวมันก็ดีเองแหละเพราะว่าเดี๋ยวก็ดีเองแล้วเป็นไงฮะ พระชะตาของผู้ประพันธ์ เดี๋ยวก็ดีเองแล้วเราดีเองแล้วประเทศชาติก็ดีขึ้นด้วย คนเรามันต้องคิดแบบนั้น ฟังสักคำเชื่อสักครั้ง แล้วก็ ให้เป็นสรณังคัจฉามิ ให้มันถึงเป็นสรณะเป็นที่พึ่งว่า ไอเดี๋ยวก็ดีเองมันจริง แล้วก็หาสิ่งที่มันไม่ดีสิว่ามันไม่ดีตรงไหนแล้วก็ไปแก้ไข ซื้อหนังสืออ่านสิ มันไม่ดีตรงไหนอ่ะ มันแก้ไม่ได้หรอกนอกจากการศึกษากับที่ปรึกษา เมื่อศึกษาแล้วก็ต้องลงมือนะ พยายามทำใช้คำว่าพยายามทำ หรือทำด้วยความเพียร ยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องดีเองไม่มีอะไรหรอกที่มันชำนาญทำพวกแล้วมันเสร็จปุ๊บทำปุ๊บเสร็จปุ๊บ มันก็ล้มเหลวท่านจะเอาสิ่งที่ล้มเหลวมันถาวรไม่มีในโลก เป่า เอาอะไรท่าน เป็นเด็กอยู่ต่างจังหวัด ไม่มีอะไรเล่น เวลาที่ หน้าร้อน เดือนกุมภามีนาเมษาก็ไม่มีอะไรเล่น ก็ไปเอา อะไรเอาสบู่มา ก็ตีฟองสบู่ในขัน อยากให้มีสีสวยก็เอาข้าวสารใส่ไปตีฟองสบู่ครับ ให้มันเข้มข้น พอมันเจอข้าวสารเนี่ยพอมันต้องแสงมันจะกลายเป็นสีรุ้ง แล้วก็ไปเอา อะไรฮะ ผักบุ้งมาผ่าสองครั้งมันก็เป็นสี่แฉกมันก็บานเป็นสี่แฉก แล้วทะลวงไส้ผักบุ้งซะ แล้วค่อยๆเป่าค่อยๆโป่งบางทีมันยังไม่โป่งโป๊ะล้มเหลวแล้วน้ำหยดติ้ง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  เอาพอเป่าไปมันนะมันก็จะโตขึ้น มีการประชันกันเนี่ยแตกอีกแล้ว อันนั้นเราสนุก แต่เราก็เสียใจที่มันแตก แต่พอมันโตขึ้นแล้วนะแล้วขยับไปมันปุ๊บมันจะลอยนะฮะ แล้วลงไป ในน้ำมันจะดึงดึงดึงไอความเข้มข้นของอะไรของฟองสบู่ กับ ผสมกับข้าวสารไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นประกายเหมือนสายรุ้งทั้งนั้นเลยท่าน เดี๋ยวมันก็แตกโพะ อีวันนั้นมีความสุขแต่ถ้าคิดวันนี้โอ้ สิ่งที่ ถ้าเราอยากจะให้ <coughs> มันอยู่ยงคงที่เป็น10 ปีเราทำไม่ได้อยู่แล้ว นั่นคืออะไรเอาสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มาทำให้เป็นไปได้ ใช้ไม่ได้การกระทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าทำสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ เขาถือว่า โง่ซ้ำซาก ล้มเหลวและโง่ซ้ำซาก จะต้องศึกษาว่าสิ่งที่เราทำนั้น มันเป็นไปได้ เรียนให้จำคลำให้มันเป็น ไม่หมายก็คลำไปก่อนท่าน ต่อมาก็เรียนจำทำเป็น เมื่อทำเป็นแล้วนะก็เกิดเป็นผู้ชำนาญ เป็นผู้เชี่ยวชาญ ทุกอย่างในโลกนี้มันอาศัยทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำแต่อย่าซ้ำซากในสิ่งที่ล้มเหลว ถ้าทำซ้ำทำซ้ำเดี๋ยวมันก็ดีไปเอง สมัยก่อนแต่งกลอนทีไรนะ ขึ้นต้นก็ใช้คำอะไรท่าน ใช้อะไร คำต่ำแล้วท่าน สดับรับรองส่ง มันต้องขึ้นทีแรกมันต้องมีวรรณยุกต์ด้วย อาตมาขึ้นคำตายทุกที แล้วอ่านแล้วมันอึดอัด กลอนแปดเนี่ยอ่านแล้วมันอึดอัดจนเพื่อนบอกโอ้ยท่าน นี่เณรทำไมเณรขึ้นคำตายทุกทีไอเนื้อกลอนเนี่ยมันเพราะ แต่ทำไมขึ้นคำตายล่ะเราก็ยังไม่ได้เรียน คำเป็นคำตายของมันนี่ ต่อมาก็อ่านคำกลอนเยอะๆอ๋อ ก็อ่านคำกลอนอ่านกาบอ่านกลอน อ่านฉัน แล้วบางทีเราว่าแต่งเร็วๆ อ้าวทื่ออีกแล้วท่าน ไม่ค่อยไปไม่ค่อยไปต้องรับใหม่ โน่นไปหยิบ นะ หนังสือรามเกียรติ์มา อ่านมาดังๆท่านอ่านสัก10 หน้า20 หน้าก่อนจะแต่งเนี่ยอ่านรามเกียรติ์สัก10 หน้า20 หน้า อ่านพระอภัยมณี10 หน้า20 หน้าอ่านไปก่อน โดยก็แต่มันก็ปรู แล้วคราวนี้คุณจะเอาเป็นกลอนตัดชอยอีเซล หรือเป็น กลอน6กลอน8เป็นกาบยานีกาบฉบังมันไปของมันได้ ถึงเป็นแล้ว ก็ต้องรับเหลามัน ถ้าไม่รับมันก็ตาย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ใจมันดีเองโดยธรรมชาติไม่มีท่านอยู่ที่การฝึก แต่อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นนั้น อย่าหมดกำลังใจ ไปหาคนที่ให้กำลังใจเราก่อน ไม่จะไปหาคนที่ยุยงส่งเสริมนะท่านนะ แล้วท่านจะได้ยินคำพูดแห่งคุณธรรมของผู้นั้นว่า เดี๋ยวมันก็ดีเองแหละอกหัก เดี๋ยวมันก็ดีเองแหละ ได้คำว่าเดี๋ยวดีเองมันจะดีได้ยังไงล่ะ งั้นนี่ผู้ชายคนนั้นน่ะ มันไปแต่งมันออกการ์ดแต่งงานแล้วอ้าว เราจะไปร้องไห้อะไรเรา ร้องไห้จะได้คืนมาไหม มีคนมาปรึกษาอาตมานะ ร้องไห้มาเชียวหัวเหม็นหัวฟูมาเชียว หน้าตาเครอะคระมาเชียว เรามีอะไรนะลูก หนูมีอะไร เนี่ยเด็กเบญจมาศราชาลัยสมัยก่อนเนี่ย นักเรียนเนี่ยหนูนะ หนูมีความทุกข์ ไม่ต้องบอกก็รู้อยู่แล้วลูกดูสิปากซีดปากเขียวมาเชียวหน้าตาเป็น ผีใต้ซากมาเชียว มันเป็นอะไรทุกข์อะไรล่ะ ร้องไห้ ร้องไห้ทำไม ก็บอกว่าเนี่ย หนูมีแฟนแล้วแฟนหนูจะไปชอบผู้หญิงคนอื่น แล้วก็จะแต่งงานกัน อ้าว แล้วเขารักเราเราทำไงให้เขาไม่รักเราล่ะมันเจ้าชู้มันไปเจอผู้หญิงคนใหม่ไม่ใช่ หนูต้องตอบให้ได้ก่อนว่าในเมื่อเขามาจีบหนูตั้งนานแสนนาน แล้วเขารักเราเราไปทำอะไรให้เขาไม่รัก หาเหตุให้เจอก่อนอย่าไปโทษผู้หญิงคนนั้น แล้วก็อย่าไปโทษผู้ชายคนนั้นด้วย โทษไปก็เปล่าประโยชน์ฮะ เขาไม่ได้รู้ตัวอะไรกับเราเลย เราบกพร่องอะไรแล้วผู้หญิงคนนั้นมีดีอะไร ผู้ชายคนนั้นเขาจะไปรัก แล้วกูไม่กลับ แล้วเมื่อรู้ว่าเขาไปรักเขามีทีท่าอย่างนั้นแล้วเธอทำอะไรในระหว่างนั้น หาเหตุก่อน ก่อนที่จะคุยอย่างอื่นหาเหตุก่อน ก็เล่าให้ฟังอ้าวเห็นไหมล่ะ โลกใบนี้ มันสู้กันด้วยรูปเสียงกลิ่นรสเพศสัมพันธ์ใช่ไหมลูก กามคุณ5ประการนะมนุษย์นะ เธอเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยรูปเสียงกลิ่นอาหารเพศสัมพันธ์ แล้วเขาจะแต่งงาน หนูจะทำไงดี อ้าวเขาเชิญเราหรือเปล่าเรา เขาก็เชิญมาอ้าวเขาก็ใจใหญ่ดีนี่ลูก ใจใหญ่ดีอ่ะ เขาเชิญเรามาก็เป็นเกียรติสิ แต่หนูอยากตายอ่ะผู้ชายคนเดียวตายแล้วลูก แล้วเมื่อผู้ชายล้นโลกเนี่ยผู้ชายต้องเยอะแยะไปเนี่ย มันน่ารักอยู่ไอ้ผู้ชายคนนั้นคนเดียวเหรอ เดี๋ยวมันก็ต้องเจอคนใหม่ เอาเถอะนะเดี๋ยวแกก็ต้องเจอคนใหม่แกนะ แก อย่า downgrade สิแกอัปเกรดตัวเองซะ มนุษย์มันอัปเกรดตัวเองได้นี่ นี่แกไป downgrade ตัวเองซะสิ แล้วดูสารรูปสิเนี่ย น้าพูดไปเล่นๆไปแต่ไม่ใช่เล่นนะ แกดูหน้าลุงน้าสิพูดเล่นที่ไหนแล้ว เดี๋ยวมันก็ดีไปเองแหละ แล้วไปซะงานนี้ แล้วกรุณานะอย่าไปเปิดเพลงไอ้ที่มันเศร้าๆ หนึ่งเพลงดาวใจอย่าไปเปิดเพลงนี้อยู่คนเดียว อะไรนะ เงียบเหงาเศร้าสวงเธอมิห่วงหายไปทั้งคืนปล่อยให้ฉันละ กำกล้ำกลืนเธอไปชื่นละลื่นกับใครอันนี้อย่าฟังอย่าฟัง อย่าไปฟังมัน เพลง อะไรตะวันตกดิน เพลงแจ้ดนุพลนะเป็นเพลงที่เพราะ แกอย่าไปฟังเพลงตะวันตกดินนะช่วงนี้เพลงตะวันตกดินกำลังดังเฝ้าทวินไม่สิ้นอาวรณ์ ก็ตะวันมันจะตกดิน ก็ตะวันตกดิน แกเคย คุยกับเขาจูจีอีออกัน เขาไปมีแฟนใหม่แล้วแกได้อะไรอ่ะ ไอห้องสีขาวส่วนเจ้าชุดดำก็จะไปฟังมัน เพลงน่าฟังแต่เอาไว้ฟังเวลาอารมณ์ดี เพลงเขาเพราะดีนะ ไอเพลงนอนฟังเครื่องไฟก็อย่าไปฟัง ของพุ่มพวงโหหิ้วโหฟังเสียงคนโหไกลๆจากเครื่องไฟของคนบ้านใต้แต่งงานถ้าแกชอบลูกทุ่งแกอย่าไปฟังมันนะ เพลงนั้นก็อย่าไปฟัง มองหน้าต่างข้างบ้านถ้าเป็นผู้ชายอย่าไปฟัง ก็จะไปฟังเพลงเหล่านี้สิให้มันทับถมใจ ไปอาบน้ำให้มันสดชื่น แล้วไปงานนี้ แล้วหนูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเอาหน้าไว้บนบ่าสิลูก แล้วแต่งให้มันเลิศ แต่งให้มันเลิศ ไปซะ แล้วมารายงานด้วย มารายงานด้วย แล้วถ้ามีใครพูดอะไร นะแกพูดสมัย แกพูดใหม่แกพลิกคำโลกใบนี้มันพลิกสถานการณ์มุมเดียวจบนะ มุมเดียวจบยังไงอ่ะ เขาจะถามว่าเอ้ย ทำไมเขาเลิกกับเธอล่ะ แกไปอวยพรเจ้าสาวก็ได้ อวยพรมันสะใจให้มันฮือฮากันทั้งงานก็ได้ ไปบอกเจ้าสาวสิ แต่หนูเสียตัวเขาแล้วนะแกอย่าไปคิดว่าแกเสียตัวสิลูก แกคิดบ้าๆไอ้คำว่าเสียตัวของแกเนี่ย ความจริงแกอยากได้เขานะ ถามจริงๆแกได้เขาแล้วหรือว่าแกเสียให้เขา ถามจริงๆอะ ผู้ชายมันพูดคำว่าได้แล้วความจริงผู้ชายมันอาจจะพูดว่าเฮ้ยเสียตัวให้สาวคนนั้นแล้ว ทำไมมันไม่พูดคำนั้นเพราะมันมีทัศนคติมุมมองที่แตกต่างจากผู้หญิง เป็นผู้หญิงก็ต้องคิดใหม่สิ แล้วเราปรากฏตัวเนี่ยผู้หญิงเจ้าสาวมันก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นใคร อวยพรไปก็บอกว่า ดีใจด้วยนะ แกกล้าพูดมาเล่าดีใจด้วยนะ ที่ได้ผู้ชายคนนี้ไปอ่ะ จริงฉันได้มาหลายปีแล้วนะคะ สถานการณ์กลับเป็นของเธอทันที ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปทันที ลุงน้าก็พูดบ้าๆไม่ได้บ้านะ ถ้าแกไม่เชื่อลุงน้าแกจะบ้า และลืมเรื่องนี้เสีย และแกก็ลืมไปซะเพราะเขาไปแล้ว ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอาบน้ำอาบท่าตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เดี๋ยวจะเจอคนใหม่ไม่ถึงปีท่าน ไม่ถึงปี หน้าเลือดหน้าลอยไปเชียวหล่อกว่าไอ้นั่นอีกบอกอ้าว ใครล่ะเนี่ย แฟนหนูค่ะอาตมาไม่พูดเรื่องเก่าหรอก โอ้ยหล่อนี่นะ แต่งงานยังอ่ะมีกำหนดยัง แต่งเถอะลูก แต่งซะ อายุเริ่ม30 กว่าแล้วผู้ชายก็แต่งซะลูก มันก็จบไป พอมาวันหลังพอมีลูกมีเต้ามาก็บอกมัน ขออภัยท่านผู้ชมนะกูบอกแล้วใช่ไหมว่า นะเดี๋ยวมันก็ดีไปเอง แล้วดีไหมล่ะดีคนนี้ดีหนูนะดีดีกว่าคนที่แล้วเอาถ้าแกตายวันนั้นแล้วมันจะดีไหมมันจะเจอคนดีไหมไม่เจออ้าว เห็นไหมล่ะ ยกตัวอย่างใคร ก็ไม่ขำเท่าน้องสาวอาตมา ยกตัวอย่างคนบ้านเดียวกันดีกว่านะนินทาน้องสาวหน่อยนะ น้องสาวอาตมาเขาชื่อเยฝรั่ง คือออกมานี่ผมมันแดงๆคล้ายๆฝรั่งฮอลันดาหยิกๆอาตมานี่คล้ายๆแขกคล้ายๆออกมาเหมือนเด็กแขกอันนี้เหมือนเด็กฝรั่ง เขาเลยตั้งชื่อมันอีหลัง ก็เลี้ยงมันมาตัวขาวเชียว ต่อมาก็อายุ15เต็มแม่ก็ให้แต่งงานเพราะว่าพ่อถึงกับกลับ คนลูกสาวเยอะมันก็ต้องหาคนฝาก ก็โมโหแม่นิดๆแม่เจนิดแหละอาตมาก็โมโหเป็นฟืนเป็นไฟเชียวเพราะว่า น้องไม่ได้เรียนหนังสือนะแม่ให้ฉันเรียนจบก่อนให้น้องเขาแต่ง ไปเรียนได้ปีเดียวกลับมาบ้านน้องแต่งงานแล้วพอโท จนก็จนท่าน ไปแต่งงาน พอรู้ข่าวเนี่ยควันออกหูเลยท่าน ทะเลาะกับแม่ทะเลาะกับโยมแม่โยมแม่เดี๋ยวนี้ตายไปแล้ว โดนเหยียบไปเลยท่านขี้ฟากลั่นบ้าน แม่บอกอ้าวพูดจบไปยังพูดจบนั่งก่อน ไปตามมันมา เนี่ยก็ให้คนไปตามมันมามันก็ร้องไห้ เพิ่งแต่งใหม่ๆ อ้าวฟังฉันบ้าง ท่านมีน้องสาว3 คน ถ้าฉันตายไปเนี่ยถามว่าท่านรับผิดชอบน้องท่านได้ไหม3 คน <coughs> ท่านลองตอบสิ ถ้าพวกนี้มาเรียนฉันตายไปเนี่ย ท่านรับผิดชอบได้ไหมไม่ได้ ก็ในเมื่อมันพ้นกฎหมายแล้ว ก็ต้องหาคนที่ดีๆฝากลูกกับเขาไว้ ดีชั่วเรื่องทีหลัง แล้วมันไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่ได้มันจะโดนฉุด ไปไหนก็เพิ่งบรรดาพี่ๆนะฮะ บรรดาพี่ๆทั้งหลายก็ต้องไปนั่งล้อมวงมัน ไปตลาดก็ไม่ได้เดินไปตลาดคนเดียวก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนฉุด ก็ฝากไอ้คนนี้ไว้ ก็ยังไม่เข้าใจ เราถามว่าเรารักเขาเปล่าเราหนูไม่ได้รักเลยแม่จับแต่งมาร้องห่มร้องไห้ ยังไงก็ไม่รักต่อมาก็มีลูกคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สาม รักหรือยังวะเฮ้ย ไม่รักนะพี่ ไม่รู้ความรักเป็นยังไง อ้าวไม่รักแล้วมีลูกได้ไงมีลูกแล้วยังไม่รักกันเลยไม่รัก ต่อมา น้องเขยต่อมาคนนี้ก็ตายเป็นโรคลมบ้าหมูหงายท้องลงมาคอหัก อาตมาพามาผ่าตัด ทีนี้ก็นั่งร้องห่มร้องไห้แล้วก็นึก เฉยๆยังไม่พูดคนกำลังทุกข์ จัดงานศพ7 วันมั้งบอก แม่จัดงานศพ ฉันเป็นแม่เป็นเจ้าภาพกันแล้วกันเดี๋ยวฉันจ่ายตังค์เอง ให้พระพี่ชายดูแล แหมมันบอกว่าไม่รักผัวมันนะท่านนะ พอเอาไฟใส่เท่านั้นแหละท่านมันโดดปัดไฟเพริบ เป็นลมต่อหน้า เตาเผาศพ พระพี่ชายต้องกระชากออกมาต้องกระชากมือน้องสาวมาเป็นลม จะเป็นจะตายไม่มีเขาหนูอยู่ไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ อาตมาเอ้ยมึงก็พูดไปเดี๋ยวมันก็ดีเองแหละ เดี๋ยวก็ได้ผัวใหม่เองแหละ เธอหน้าจะเพิ่งเป็นเพิ่งตายเลยเรื่องลูกก็แบ่งๆกันเลี้ยงไว้ เอามาให้แม่ช่วยเลี้ยงไม่เอาหนูไม่มีแล้วพี่อย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยกลับไปบ้านอีกปีนึงมันมีผัวใหม่แล้วท่าน มันมีผัวใหม่แล้ว ผัวก็เป็นคนดีด้วยนะ บอกไหนว่าเฮ้ยใครว่าจะตายอ่ะ ตายแล้วจะมีผัวใหม่ไหมเนี่ยกูบอกแล้วเดี๋ยวก็ดีเอง ต่อมาผัวใหม่ก็อายุมากกว่าก็ตายไปพี่เขาตายเป็นรุ่นพี่อาตมา นี่ผัวตายไปแล้วมีผู้ชายมาขอคนที่สามนะท่านนะ ไอ้ผัวคนที่สองตายก็ร้องไห้ไม่มีอีกแล้วนะ พอผัวคนที่สามไอ้ลูกสาวของผู้ชายมาขอให้เพราะพ่อเป็นพ่อม่าย ลูกสาวมาขอให้บอกว่าถ้าลูกเขาไม่รังเกียจลูกเราไม่รังเกียจก็ใช้ได้เว้ย เป็นไงเรา ถ้ามึงตายสักวันนั้นนะไม่ได้ผัวคนที่สามละ พี่ก็พูดเรื่อยเฉยไปบอกเอาพูดความจริงนะ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย อะไรก็แล้วแต่ นะ เดี๋ยวมันก็ดี ศึกษาปรึกษาคนที่ถูกต้อง แล้วก็เชื่อเขาแล้วเพียรพยายามทำสิ่งเหล่านั้น นี่เป็นคำอะไรทำให้มีกำลังใจ ไม่เร่งความทุกข์ รัตนตยานุภาเวนะขออำนาจพระปกป้องน้องพี่ทุกโศกโรคภัยอย่าได้ราวี ให้ทุกท่านมีอายุยืนนานยึดมั่นหลักธรรมองค์สัมพุทธา ทานศีลภาวนายึดเป็นแก่นสารให้ทุกท่านได้ยมมรรคผลนิพพาน มีสุขสำราญทุกท่านเถิดอาตมภาพแสดงพระธรรมเทศนามา บัดนี้สมสมัยได้เวลาขอยุติพระธรรมเทศนาลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
คุณผู้ชมคะ การที่เราทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้นั้นเป็นเรื่องยาก การจะทำอะไรก็แล้วแต่จึงจำเป็นต้องอาศัยการฝึกฝน นอกจากนี้เราต้องลองบอกกับตนเองว่าเดี๋ยวก็ดีเองดูบ้างนะคะ เป็นการสร้างกำลังใจให้กับตนเองค่ะ แล้วทุกอย่างรอบๆตัวก็จะดีขึ้นเองอย่างแน่นอน วันนี้เวลาของรายการธรรมรสธรรมรัฐหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันสิริสาวภาเอกเอี่ยมศิลป์และทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ